ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอลีครับ ว่าไงเหรอครับ
วายค่ะ คุกเข่า
ให้ผมคุกเข่า
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่โทนี่บอกค่ะ
ไม่เห็นพี่โทนี่พูดอะไรเลยอ่ะ
พี่โทนี่เขาเจ็บคอค่ะ เขาบอกให้คุกเข่า
ช่วยพาผมไปส่งเชฟด้วยนะครับ ผมจะไปเข้าเวรอ่ะ ใครว่างไปส่งผมบ้างอ่ะ ขอบคุณครับ
เนี่ยค่ะให้คนนั้นไปส่ง พี่แบ๊กเหรอ
อ๋อเขา bye bye ครับเขา bye bye ครับ
ใช่ไหมใช่พี่แบ๊กไหมไม่ไปส่งเหรอ
เขา bye bye ครับ
ปั่นจักรยานไปไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยววิ่งเอา
สมีจักรยานนะให้ยืมได้
ไม่เป็นไรเกรงใจนะ ผมแค่จะไปเข้าเวรเฉยๆนะ ขอบคุณครับ
ไปส่งด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โทนี่ พี่โทนี่บอกให้ไปส่งอ่ะ
คนคุยเก่าน้องมึงจะให้มาส่ง
ช่วยเดี๋ยวครับ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวพี่
ว่าแล้ว
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับพี่
ไปส่งคนที่วิ่งไปนู้นดิ
ว่าไง
เขาวิ่งไปไอ้ฟูดอะไปส่งเขาไปสงสารเขา
ส่งครับ ได้
โอเคแบ็คพี่เข้าใจ
ครับ
ให้ไปส่งไหม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับพี่
ขอบใจมาก
บ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
อืม ชิวะโคตรหายอะ ไอ้เหี้ย หาจริง ชิวะคิดไปหาจริง อืม โดเนทกาชาได้นะครับ
ไปไหนคะ อ๋อ ให้เรียกมาเหรอ อ๋อ
ฮะ
อยู่ไหมคะ
ครับว่า
ออกไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ถ้าเขาข่าวมันชาติอะไรผมลืมว่ะ ผมลืมอะ
คุกเข่าลงค่ะ
ไม่ไม่ผมไม่คุกเข่าให้ใคร
อืม ถ้าไม่คุก แล้วถ้าเขามารุมพี่โทนี่หมดทำไงอะ อ๋อ เอาปืนยิงเหรอ พี่เสื้อโอ้ยพี่เสื้อดำคะ
โอ้โทษครับโทษครับ
ออกไปคุยตรงนู้นแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ พี่โทนี่เรียกอะ
อยู่เลย ผมหมอ
เนี่ยค่ะ ใช่ใช่
ครับผม โอ้ยมีคนตาย
เออคุกเข่าค่ะ
โอ้ยผมเพิ่งเข้ามาเอง เพิ่งมาได้2 วันเองโดนปล้นแล้ว
มีบัตรริวไหมคะ
มีครับ
โอเค พี่โทนี่ไม่ปล้นค่ะ
ครับทำไมไม่ได้ยินเสียงเขาเลย
พี่โทนี่เขาไม่ค่อยสบาย
โอ้ โอ้ขอบคุณครับ
ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ทำไมมันนั่งไม่หยุดเลย
ลุกขึ้นทีเดียวค่ะอย่ารัว
ได้แล้วโอเค ครับผม อันตราย อันตราย
สวัสดีครับ
คนนั้นเหรอคะ
แหวกแหวก แหวก แหวกมาจี แหวกมาแจก
สวัสดีค่ะ หยุดก่อน หยุดก่อนค่ะ พี่โทนี่จะคุยด้วย คุณผู้หญิง ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ หยุดก่อนค่ะ พี่โทนี่จะคุยด้วย ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ชื่ออะไรคะ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ
เบลล่าค่ะ
คุกเข่าลงค่ะ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
โอ้โหเย็นแค่ แต่ละคน
เสร็จยังคะ ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
ใจร้ายอ่ะ
เสียอะไรไปอ่ะ เสียอะไรไปคะ
กล่องอะไรไม่รู้เหลืองๆอ่ะ
พี่โทนี่เอาให้เหรอคะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ถ้าพี่โทนี่เอาให้ต้องขอบคุณพี่โทนี่ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ คุณชื่อโทนี่เหรอ โอ้คุณผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะชื่อพี่โทนี่ ชื่อสวยๆค่ะ
สวยๆทำเอาซะตกโดนใจหมดเลย
ใช่ค่ะ หยุดหยุด อะไรนะ ให้คุกเข่าตกใจเหรอ
ตัว
<laughs> ไปทำงานได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตกโดนใจหมดเลยเกือบร้องไห้อ่ะ
เออไม่ต้องร้องพี่โทนี่ใจดีค่ะ
เกือบแล้วอ่ะ
แต่ถ้าไม่คุกเข่าอาจจะโดนแทง
โหดอะ
คนไหนเสื้อแดงเหรอคะ พี่เสื้อแดง พี่เสื้อแดงลงมาจากรถก่อนค่ะ
<laughs>
ชื่ออะไรคะได้ยินเสียงไหม
คือเราคนไหวเลย
ไม่บอก
อ่ะงั้นคุกเข่าลง
ไม่เอา
อ่ะไม่คุกเข่าระวังโดนแทงนะ
แต่ว่า ปลาฉลามจะตีบวกเป็นมีดได้ใช่ไหม
ก็ได้
พี่โทนี่ให้คุกเข่าลงค่ะ โอเค
ก็ได้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอติมครับ
ลูกบางเอาไปสองพอ
ขอบคุณครับ
โอเค
ใครพี่โทนี่หรอ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่โทนี่
ครับ
ขอบคุณครับ นั่นแน่มีส่งจุ๊บด้วย <laughs>
เดี๋ยวหน้าแก๊งไบเกอร์ แม่งจะมาโชว์แล้วว่ะ
คนไหนคะ
ไปดิ
ไปไหนคะ
รถที่นี่แม่งแรงจังวะ แม่งแรงได้ใจจริงๆนะคันนี้
พี่ผมแดงคะ อยู่ไหมคะ เขาน่าจะไม่อยู่นะ
เอ้ยมันนี่เว้ย อันนี้ทุกคนไม่ได้อ่านเลย อ่านกันหรือยัง
พี่ผมแดงอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล เขาไม่อยู่
โหดปะ
ฮัลโหล
ครับผม
อยู่ไหมคะ ลงมาจากรถให้หน่อยค่ะ
นะครับโลได้
ลงมาจากรถก่อน
แป๊บนึงนะครับลงไม่ได้ ตรงไหนครับลงไหน
ลงได้ไหมคะ ล็อกรถหรือเปล่า ลงมาแล้วเราคุกเข่าลงค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโลนครับ
โลนเหรอ
โลนครับโลน
โลน
ใช่ครับ ผมลุกยังครับ
ได้ของแล้วต้องทำยังไงคะ
ขอบคุณครับ
นั่นพี่โทนี่นะคะ
ขอบคุณครับพี่โทนี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
คนไหนคนเมื่อกี้เหรอคะ
กลับมาก่อนกระเป๋าผมเรียกอะไรวะทุกคน
หยุดก่อนค่ะ
เออ
หยุดก่อนแล้วก็คุกเข่าลง
อันนั้นนะ
ฮะ
คุกเข่าลง
หมายถึงใครหมายถึงผมเหรอ
ใช่ค่ะ โอเค เลขกระเป๋า คุกเข่าลงแล้วก็บอกเลขกระเป๋าด้วยค่ะ เลขอะไรคะ
325ครับ
กล่องจากพี่โทนี่ค่ะ ได้แล้วต้องพูดว่าอะไร
ขอบคุณครับ
โอเค ลุกได้แล้วค่ะ
เก่งว่ะไอ้เหี้ยเก่งจัด อาจารย์อาจารย์ก็ผิด
พี่โทนี่มาหาเสียงเหรอ <laughs> ไม่ได้หาเสียงเหรอคะ ให้สวยหาเสียงเหรอ สวยไม่ได้จะลงประกวดอะไรนะ คนนี้เหรอ คุณผมฟ้า ผมฟ้า ผมฟ้าเสื้อดำ ผมฟ้าเสื้อดำหยุดก่อนค่ะ ชื่ออะไรคะ
โอ้โห
ชื่อลิตเติ้ลครับ
ไอ้เหี้ย
พี่ลิตเติ้ลคุกเข่าลง
ไม่ได้เจอนาน
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า145
กล่องจากพี่โทนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
กล่องจากสวยด้วยเหรอโอเคกล่องจากสวยด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เก่ง
พี่ผู้หญิงคะ อยู่ไหมคะ มีผู้หญิงคนเดียวด้วย ไม่น่าจะอยู่ อยู่ไหมคะ พี่ผู้หญิงอยู่ไหมคะ เอาผู้หญิงคนนี้แทนไหม
ฮะ ไหนอ่ะ ว่าไงสวย
โอเค เดินตามสวยมาค่ะ
ๆคนไหนอ่ะ
ออกไปข้างหน้านู้นค่ะ นี่แหละใส่กระโปรงเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
คนที่ใส่กระโปรง ไปค่ะ คุกเข่าลงค่ะ
ว่าไงคะ
กระเป๋าเลขอะไรคะ
กระเป๋าเหรอ
ใช่ชื่ออะไร
49ชื่อหลินค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พี่โทนี่เอากล่องให้ค่ะ แล้วก็สวยด้วยสวยกับพี่โทนี่เอากล่องให้ค่ะกล่องเหลือง
ขอบคุณค่ะ
ๆลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
ไปไหนแล้ววะ
คนนี้เหรอหยุดค่ะ คุกเข่าลง ชื่ออะไรคะ
มาค่ะ
มีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ
แฟนชื่ออะไรคะ
แฟนชื่อตาทึมค่ะ
ตาทึมนี่ชื่อจริงหรือว่าฉายาคะ
ชื่อเล่นค่ะตาทึม
ชื่อตาทึมเลยเหรอคะ
ชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะเขาชอบทำตัวทึมๆเลยเรียกตาทึมอ่ะ
อ๋อแล้วชื่อจริงเขาชื่ออะไรคะ
โอ๊ยแสบตาจังเลย
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ใครวะ
ชื่อจริงเหรอคะ
ค่ะ
ชื่อทึมแล้วทึมอีกค่ะ
อ๋อ กระเป๋า เลขกระเป๋าอะไรคะ
จำไม่ผิด
กระเป๋า 36ค่ะ นี่ทำอะไรคะเนี่ย
นี่ค่ะพี่โทนี่กับเสือเอากล่องมาให้
โอ๊ยขอบคุณค่ะเอ้าสวยๆเหรอ
ใช่ค่ะสวยเอง
เฮ้ย
คะใครอะ
ตกใจอ่ะเราเคยเจอกันตอนตัดไม้ไง
เอาทำไม อ๋อจำได้แล้ว
อืม
ลุกได้แล้วค่ะ
โอ๊ยขอบคุณค่ะ แล้วทำไมเขาไม่พูดอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่โทนี่เจ็บคอค่ะ
ทำสเต็ปซิลเยอะๆนะคะ งั้นไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ผู้หญิงคนนี้เหรอคะยังอยู่ไหมคะ
ครับ
ตามออกไปข้างนอกได้ไหมคะตรงเนี้ย
อะไรอือ
อยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็คุกเข่าลง
ขอทำไมอ่ะ
คุกเข่าเร็วๆชื่ออะไรคะ
ปานินครับ
อ๋อ
โอ้โห
ปานิน ปานินที่เป็นแฟนกับใครนะคะ
ใช่แล้ว อารุครับ
ฮารุ
ใช่
ฮารุแก๊งไหนคะ
NTR ครับ
แล้วพี่ปานินอยู่แก๊งไหนคะ
ผู้หญิงเหรอ
อยู่เฟรลี่เทอร์เทิลครับ เท้งเต่า
Fairy Turtle
ฮัลโหล
อ๋อแก๊งสีฟ้านั่นเหรอ
ใช่แล้ว
เลขกระเป๋าอะไรคะ
ฮัลโหลใครวะเยอะ
เลข 314
พี่โทนี่กับสวยเอาให้ค่ะ ลุกได้แล้วค่ะ ลุกได้แล้วค่ะสวยมาหาเสียงเดี๋ยวสมัยหน้าจะลงสสสจ อย่าลืมเลือกสวยด้วยนะคะ ลุกได้ไหมคะ
หูดับหูผมดับอีกแล้ว
อ้าวหูดับเหรอ
ได้ยินไหมอะ
ต้องต่อยเหรอได้ยินค่ะ
ฮะ โอเคหายแล้วครับ
ลุกได้แล้วค่ะ
โอเคครับ ได้ยังคะ
สมัยหน้าอย่าลืมเลือกสวยนะคะสสสจแล้วก็อบจค่ะ
โอเคครับ
อาจจะลงอบตด้วยก็ได้
โอ้โห
<chuckles>
เป็นอันนี้
ลุกได้ไหมอะ อ้าวเขาหายไปค่ะ ไปแล้วอะ บ๊ายบาย
คามุย